หนูปั้นไอ้ฉ่ำจ้ะ แม่ว่าเหมือนไหม <laughs> หนูว่าหนูจะเอาไปให้ทองกวาเขาจ้ะ แล้วหนูก็จะปั้นอีแฉะด้วยอีกตัวหนึ่งมันจะได้เป็นคู่กันไงจ๊ะ
ขาวเอ้ย เขาคงจะมีของเล่นดีๆกว่านี้นะลูก เขาจะมาสนใจเล่นขี้ดินขี้เลนอย่างนี้เหรอ
ทองกวาวอ่ะไม่รังเกียจของที่หนูทำให้หรอกจ้ะแม่
ขาว ที่แม่เตือนเนี่ยเพราะแม่ไม่อยากเห็นเองอ่ะต้องผิดหวัง บ้านเรากับบ้านเขาอ่ะ มันต่างกันมากนะลูก วันนี้เขาอาจจะไม่คิดอะไร แต่วันข้างหน้า
ทองกวาวไม่ใช่คนใจคอโลเลหรอกจ้ะแม่
มั่นใจอย่างนั้นนะมันก็ดี แต่โลกเนี้ย มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก ไหนจะพ่อแม่เขาอีกล่ะ
หนูรู้จ้ะแม่ แต่หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งอาก้อนกับอาทับทิมจะต้องยอมรับในตัวหนูได้ แม่จะเอาน้ำปลาใช่ไหมจ๊ะ งั้นหนูไปถ่ายในไหจ้ะ
เฮ้ย ไม่รู้ว่าชาตินี้จะโชคดีมีวาสนาได้เข้าไปอวดฝีมือให้คนกรุงเทพเขาได้เห็นกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย
เนี่ยอย่าคิดมากสิเว้ยตี
อืม
พวกเรานะเว้ยหน้าตาดีๆทั้งนั้น ถ้าเปรียบเสมือนพวกเราเนี่ยก็เหมือนเพชรในตม ที่จมอยู่สักวันหนึ่งนะก็ต้องมีคนมาเห็นแล้วก็นำไปเจรไนอย่าคิดมากเหรอ
แหม แล้วหัวหน้าวงเราเนี่ยนะแต่งเพลงเป็นร้อยนะแต่ไม่เคยจบเลยสักเพลง <laughs> มีหวังนะพวกเราเขาว่าเนี่ยนะพวกเราเนี่ยต้องดังอยู่ที่บ้านหนองไทรขาวแค่นี้แหละวะ
เนี่ยไอ้ตี เขาบอกได้ไงว่าอย่าคิดมาก ถึงแม้วงเราจะอยู่แค่หนองทรายขาวด้วย แต่ไม่ว่าจะเป็นงานวิกงานวัดงานจัดงานหางานบวชงานแต่งลามไปยันงานศพวงเราเนี่ยผูกขาดทุกงาน
ทุกวันเนี่ยนะแทบจะไม่มียาไส้อยู่แล้วเนี่ยนะ โอ้ยพูดแล้วหิวเอามะม่วงมากินกันมั่งเว้ย
หมดแล้วเหลือพริกเกลือเดียวเนี่ย
โอ้โหไอเวนนี่กินไม่เผื่อแผ่เพื่อนฝูงเลยนะมึงอะ
มันหมดแล้วอะ
เหลือแต่เม็ดก็เอา เอามานี่ ดูดฝั่งไหน
ฝั่งนี้
อ่างั้นเหลือนี่อ่ะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทุย ดูด
นึกออกแล้ว
อะไรวะ
นึกออกแล้วเว้ย
นึกอะไรออกไอ้แว่น
เนื้อเพลงท่อนที่สามไง เอ่อได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ กระดาษดินสอกระดาษดินสอกระดาษดินสอเร็ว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 
นี่นี่นี่
ดินดินดินสอดินสอดินสอเมื่อกี้เห็นอยู่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนดินสออยู่ไหน
อยู่ที่หูแกแม่ ข้างนี้ ไอ้นี่มึนทั้งวัน
เอ่อ ได้คันเหยื่อสักคันพร้อมเบ็ด
ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ
โอ้ยเห็นไหมลืมง่ายเห็นไหมเรา
โอ้ยนี่
จดเลยได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ
เออ
นานไหมเนี่ย
อ๋อไม่นานหรอกกลับได้เลย ฮะ หาอะไรแล้วไม่ตัดแล้วไปไม่ว่างไป
ไปไป
อะไรวะอย่างนี้ก็มีด้วย
เอาก็มีดิเอ๊ะไอ้นี่อันธพาลนี่หว่า
ไปตาขวางอื่นเดี๋ยวมาเตะลูก
อะไรวะคนเขาไม่ว่างบังคับให้ตัด
เออวันหลังก็มาตัดก็ได้ แหว่ง
ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ
โอ้โหขนลุกขนลุก
พร้อมด้วยลูกมะเดื่อมาจิ้ม
โอ้โห
ช่วยแต่งไง
ลูกมะดงมะเดื่อ
แม่ทับทิมจ้า แม่ทับทิม อยู่ไหมแม่ทับทิม
จ้าอยู่จ้า ใครจ้า อ่ะ นึกว่าใคร ยายคอนนี่เอง มีธุระอะไร
ฉันเอาบวบอ่อนๆมาฝากนะจ๊ะแม่ทับทิม
เอามาฝากหรือว่าเอามาขายกันแน่ยะ
ฝากจ้า โธ่เราคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
อืมจะไปรู้เหรอก็เห็นผักหญ้าแล้วก็เก็บขายหมดไม่ใช่เหรอยะ เออ มาก็ดีแล้ว ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอยู่พอดีเลย
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะแม่ทับทิม
อืมถามได้ว่าเรื่องอะไรตัวเองน่าจะรู้ดี ก็เรื่องลูกชายของแกน่ะสิยายคอน
ถ้าไอ้คล้ามันทำอะไรให้แม่ทับทิมรำคาญใจอ่ะ ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ
มันขึ้นอยู่กับคนเป็นแม่อย่างแกต่างหากละยายคอนที่จะรู้จักสั่งสอนลูกชายของตัวเองให้ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาของตัวเองซะบ้าง ว่าตัวเองเป็นใครและลูกสาวฉันเป็นใคร อย่าได้มาหมายปองเอื้อมเด็ดดอกฟ้าให้มันเมื่อยมือเลย ชาตินี้นะต่อให้เอื้อมจนสุดมือยังไงอ่ะก็ไม่มีวันเอื้อมถึงหรอก อืมพูดภาษาคนเนี่ยแค่นี้คงจะเข้าใจนี่ยะ
จ้ะแม่ทับทิม
อ้าว เข้าใจแล้วก็ไปได้แล้ว
จ้ะแม่ทับทิม
อืม บวบอ่อนๆงามๆทั้งนั้นเลย กินนี่แกงเลียงกินดีกว่า
แม่คุยกับใครอะจ๊ะได้ยินเสียงแว่วๆ
อืม เออ <laughs> ก็คนแถวนี้นะลูกเขาแวะเอาบวบมาให้
เหรอจ๊ะเออไอ้หมึกมันเพิ่งตัดกล้วยเข้ามาตั้งสองเครือแม่น่าจะให้เขาคืนไปบ้างนะจ๊ะ
เออเออเออ แม่ให้ไปแล้วละจ้ะลูก เออเราเข้าครัวกันดีกว่าวันนี้แม่ว่าจะแกงเลียงกินซะหน่อยเนี่ยบวบงามงามนะ
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้โอ้โห เฮ้ยไอ้เก้าอี้บ้าวอนติดตารางซะแล้วแกรู้ไหมฉันนี่นะโหอุตส่าห์จะซื้อขนมเนี่ยไปฝากน้องสายใจถ้าเกิดว่ามีอันเป็นไปแกโดนแน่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 แกโดนแกโดนแกโดนแก
อยู่ไม่ได้แล้ว ไปแล้ว
เฮ้ย
ขนมปลากิมไข่เต่ามาแล้วจ้า
ฝากฝากไว้ก่อนฝากฝากเอาไว้ก่อนฝากเอาไว้ก่อน
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกเวรแล้วเหรอวะไอ้น้อย
เอ้ยมาพอดีเลยนี่เพิ่งแต่งเนื้อเพลงเพิ่มได้มาต่อท่อนกันหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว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 คือฉันจะรีบไปหาน้องสายใจอ่ะฉันจะเอาขนมไปฝากน้องสายใจ
เอาขนมไปขนมอะไรไหนดูเลย
อ๋อขนมไข่เฮีย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้พวกหยาบคายไอ้นี่เขาเรียกว่าขนมไข่หงส์ต่างหาก
โอ้ยไอ้น้อยไม่ได้ดูให้ โอ้ตายแล้วตายแล้วนี่ถามจริงจะซื้อของไปฝากแฟนน่ะมีปัญญาแค่นี้เหรอวะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าขนมไข่เฮีย
เฮ้ยทำไมอ่ะไม่อร่อยเหรอวะไหนดูหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ก็ไม่ดีเว้ยการที่จะซื้อของไปฝากแฟนเนี่ยมันต้องเลือกของดีๆหน่อย ไอ้อย่างนั้นไม่ดีสายใจนุ่งปากจัดอยู่ด้วย
เออใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วพวกแกกินหมดอย่างนี้แล้วฉันจะเอาอะไรไปฝากน้องสายใจวะ
อืมอืม โอ้โห อืม เอ็งเห็นแฟนดีกว่าเพื่อนว่างั้นเหรอเอาไปคืนไป
เฮ้ยเฮ้ยคือ ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นคือคือพวกแกไม่เข้าใจฉันน่ะ
หุบปากไปเลยนะแกก็ไม่ต้องมาร่วมวงดนตรีด้วยกันเลยไอ้มือกลองกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลานี่หาที่ไหนก็ได้จริงไหมแว่น โอ้โห
จริงไหม
ไม่กินก็ได้วะขาดกัน
เออไปพวกเรา
เฮ้ยไอ้ไอ้แว่นไอ้ตีไอ้ไอ้ไข่
ไม่ต้องมาพูดเลย เพื่อนจะอดอยากลำบากยังไงเองก็ไม่สนใจใช่ไหม
เฮ้ยแกพูดอย่างนี้เนี่ยมันดูถูกน้ำใจกันชัดๆเลยนะเว้ย
โถ่
อ่าอ่านี่งั้นก็แปลว่าเอ็งก็ยังอยากตีกลองให้กับวงของพวกเราอยู่ใช่ไหม
อ่ะ
งั้นสิ
อ่า
ได้ ถ้างั้น ตอนนี้มีสักยี่สิบไหมตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวกันเลยไม่มีตกถึงท้องสักเม็ดเลย
หิวมาก
โอ้ชีวิตศิลปินอย่างพวกแกเนี่ยมันลำบากว่ะ ปากสั่นด้วย อ่ะ เฮ้ย
อ่ะเฮ้ยนี่อยู่นี่อ่าแม่ เอ็งนี่เป็นคนช่างมีน้ำใจประเสริฐงามจริงๆเลยนะเว้ยไอ้น้อย
อืมอืม
อืม
ขอบใจมากนะเพื่อน
อืม
เอาข้าวผัดหมูใส่ไข่
หมูกระเทียมเว้ย
ไอ้ของฉันเป็นผัดไทยนะเว้ย
ใครซื้ออ่ะ
เดี๋ยวจะไปซื้อเองอ่ะ
ไปไปไป
ดีดีมากดีมาก
เดี๋ยวกินลองท้องก่อนกินลองท้องก่อนนะ
หิวหิวทั้งวันไง
เฮ้ย อันนั้นมันของข้าเว้ย
อืม มิน่าละหมดหวาน
อืม อืมของเขา
เฮ้ยอย่าเอาไปยุ่งอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าทุยมาอย่าทุยมาเสียดายของ
สายใจมันรักเองนะคล้าวจะรักใครชอบใครเนี่ยเลือกให้เหมาะให้สมมันไม่ดีกว่าแล้วลูก
รักลูกทุ่ง ซ้ำหอมน้ำปรุง ที่แก้ม สี่นี่สี่ห้องหัวใจ ฉันให้คุณหมด
ไปไหนเจ้าพุงปลาออกมาซะดีๆนะ ฉันเอาไปฝากพี่คล้าวของฉัน อุ๊ยเจอแล้ว
หิวข้าวเว้ย อีสายใจ เอาข้าวให้กูกินหน่อย
ดูสิพ่อ เมามาอีกแล้วไม่เมาสักวันบ้างจะได้ไหม
มึงอย่ามายุ่งกับกูเลย กูกำลังเครียดเครียดอยู่ เอ๊ะนี่มันแกงส้มนี่หว่า มึงไปเอาแกงส้มไอ้กู เอาพุงปลามาด้วยนะเว้ย
เล่นเสียมอีกแล้วสิใช่ไหมพ่อ เล่นได้ก็ฉลองเล่นเสียก็บอกว่าแก้เครียด เหล้าน่ะกินเข้าไปสักวันมันจะกินพ่อบ้างล่ะ
เอ๊ะ อีนี่มึงอะไรของมึงเนี่ย มึงเป็นลูกกูหรือว่าเป็นแม่กูกันแน่วะเนี่ย
ขี้เมาทั้งวันอย่างพ่อฉันไม่อยากเป็นอะไรด้วยทั้งนั้นแหละ
ไม่เอาน่ะพี่สายใจอย่ามาต่อล้อต่อเถียงกับพ่อแกหน่อยเลย
ฉันไม่อยากต่อล้อต่อเถียงให้มันบาปเปล่าๆหรอกนะเสียเวลา ฉันน่ะเอาแกงส้มไปฝากพี่คราวของฉันดีกว่า
เดี๋ยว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 พุงปลาช่อน <laughs> กูจำได้ นี่แทนที่มึงจะเอาพุงปลาให้พ่อมากินมึงดันไปถวายไอ้ข้าวเหรอวะอีนี่ เฮ้ย
ขี้เมาอย่างพ่อนะแทะหัวป่าไปก่อนก็แล้วกัน
หายไปไหนวะเฮ้ยจะไปไหน จะหายใจ เอาพุงปลากูมา
อืมเหนียวเหรอ เฮ้ยขอกินหน่อยดีไหม
ทะลึ่ง
อืมนิดเดียวนะ
ทะลึ่ง
หน่อยเดียวเอง
ทะลึ่ง
โอ้ยแว่นขอไหว้แล้วนะน้ำนิดนึงนะ อืม อืมอร่อยอร่อยเพื่อนๆ เฮ้ยไก่นั่นมันนกเอี้ยงหรือนกอะไรวะน่ะ
อะไรวะ
อืม
ไหน ไอ้บ้านกกระจิบจะตัดมองกันเป็นนกเอี้ยงวะฮะแกน่ะโง่นะเว้ยบ้าเปล่า
อืม
อ่ะ หมูหายไปไหนเนี่ย
อ่า อืมนิดหน่อยนะ
ไอ้งามไม่ต้อง
อืมไอ้หมูก็อร่อยข้าวโอ้โห หายหมดเลย
ผมน้ำลายตี
โอ้ยไม่คิดเลยเวรกรรมมีจริง
สายใจจ๊ะ
อะไร
เออ น้องสายใจกำลังจะไปไหนเลยจ๊ะ
ฉันจะไปไหนเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับแกไอ้หมูน้อย
โอ้โห เกี่ยวสิจ๊ะเพราะว่าพี่น้อยเนี่ยกำลังจะไปหาน้องสายใจอะจ้า
ทำไมมีธุระอะไร
อ๋อ ธุระไม่มีหรอกจ้ะแต่ว่าพี่คิดถึงไปหาไม่ได้เลยจ๊ะ
ไอ้บ้าหมูน้อย ไม่มีงานมีการทำได้ยังไงอะ ขโมยเต็มบ้านบ่อนก็เปิดโครมโครมทำไมไม่ไปจับ แกเป็นตำรวจภาษาอะไรฮะเดือนเดือนกินเงินเดือนหลวงไม่เคยนึกที่จะอายใจบ้างเลยหรือยังไง
โอ้แกงส้มปลาช่อน หอมน่ากินจังเลยจ้า น่ากินโอ๊ย
แกทำอย่างเงี้ยกลิ่นแกงส้มของฉันเนี่ยมันหายไปหมด ฉันจะไปฝากพี่คลาวของฉันด้วยอ่ะ
ไอ้คลาวอีกแล้วเหรอ อะไรอะไรก็ไอ้คลาว แล้วเมื่อไหร่พี่หมูน้อยคนนี้ถึงจะมีโอกาสได้กินแกงฝีมือของสายใจบ้างล่ะจ๊ะ